เรื่องการ ออกจากม่านพรางมายา อันเนี้ยมันเป็นจุดประสงค์ที่เรามาอยู่ที่นี่เลย นะเราเป็นผู้เขียนโปรแกรมเอง สร้างด่านสร้าง กลลวงกับดักต่างๆเอาไว้ เพื่อ ความสนุก ในเกมนะครับเราเป็นผู้ออกแบบเกมเอง แล้วก็สมมุติตัวเองลงมาอยู่ในเกม เพื่อที่จะผ่านแต่ละด่าน แต่ละ เรื่องที่เราต้องการที่จะมีประสบการณ์ในการที่จะ เรียนรู้และวิวัฒน์ตัวเอง ตามจุดประสงค์ที่เรามาเพื่อการ รู้เชิงประสบการณ์ เพื่อการขยายตัวและ การแสดงออก ทุกแง่มุม ในโลกของเกม ดังนั้นการที่เราจะออกเนี่ย เราต้องผ่านด่านตามที่เราเขียนเอาไว้ เราต้องการมีประสบการณ์เรื่องใดต้องการขยายตัวเรื่องใด อย่างเช่นต้องการมีประสบการณ์เรื่องความรัก การขยายความรัก นะหรือมีประสบการณ์เรื่องความกลัวแล้วการเปลี่ยนจากกลัว เป็นกล้าหาญ เขียนบทให้เราหลงให้เรา ยึดมั่นกับความเชื่อ ในทางที่จะทำให้เราเดินออกสู่เส้นทางไป แล้ว กลของเกมนั้นน่ะ เราจะกลับมาสู่เส้นทาง สว่างได้ยังไง กลับมาฟื้นคืน เกิดกระจ่างแจ้งในปัญญาญาณของเราได้ยังไง อันนั้นก็คือตัวเองนี่แหละที่อยู่นอกม่านกำลัง ลุ้นอยู่เหมือนกัน นะอันนี้คือเรื่องของการมาอยู่ใน เกมในม่านพรางมายา และเราก็อยากจะ รู้การแสดงของเราเนี่ย มันจะสมจริงสมจังสมบทบาทแค่ไหน นะแล้วเราจะลงเวทีได้ยังไง นั่นแหละคือจุดประสงค์เลย ที่เราอยากจะรู้ และในระหว่างการ มีประสบการณ์การขยายตัวและการแสดงออกนั้นเราได้ รู้อะไร เราได้อะไรจากเรื่องราวต่างๆนั้นอันนั้นคือสาระสำคัญ